สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้ด้วยเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งอาร์เซน่อลช่วงคืนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับลิเวอร์พูลแข่งกับอาร์เซน่อลในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทั้งหมด หกสิบห้า เกมลิเวอร์พูลชนะอาร์เซน่อล ยี่สิบห้า เกม เสมออาร์เซน่อล ยี่สิบสอง เกม และแพ้อาร์เซน่อล สิบแปด เกมนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ห้า เกมหลังสุดที่แข่งกันในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลไม่สามารถเอาชนะอาร์เซน่อลได้เลยสักเกมนะครับ โดยเสมอ สาม เกม และแพ้ สอง เกมนะครับ เกมแรกที่แข่งกันในซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลเสมออาร์เซน่อลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม โดยผู้ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลก็คือฟานไดค์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ เรื่องที่สามนะครับ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูล ห้า เกมหลังสุด ชนะ สาม เกมและแพ้ สอง เกม ส่วนฝั่งอาร์เซน่อล ห้า เกมหลังสุด ชนะ หนึ่ง เกม เสมอ สาม เกม และแพ้ หนึ่ง เกมนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บแล้ว โดยล่าสุดโจโกเมสสามารถลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่ชล็อตไม่การันตีว่าโกเมสจะได้ลงเล่นในซีซั่นนี้อีกหรือไม่ เรื่องที่ห้านะครับ นักเตะอาร์เซน่อลที่ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ คนก็คือกาเบรียล เจซุส ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุ ไคฮาแวร์ต และกาเบรียล มากาเยสนะครับ เรื่องที่หกนะครับ อาร์เซน่อลนะครับ พักหลังฟอร์มสะดุดนะครับ โดยเสียแต้มไปถึง ยี่สิบเอ็ด แต้ม ทั้งที่ยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งได้ก่อน และตอนนี้อาร์เซน่อลนะครับ เสียประตูจากลูกตั้งเตะมากถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเสียประตูจากลูกตั้งเตะไปทั้งหมด สิบสอง ประตูจาก สามสิบเอ็ด ประตูที่เสียประตูในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ห้า เกมหลังสุดนะครับ ที่อาร์เซน่อลแข่งกับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก อาร์เซน่อลไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยนะครับ โดยชนะ สอง เกมและเสมอ สาม เกม ซึ่งเป็นสถิติไร้พ่ายต่อลิเวอร์พูลนานที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ส่วนภาพกราฟิกนะครับ ที่เพื่อนๆทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่ทีมคู่แข่งยิงประตูอาร์เซน่อลสำเร็จช่วงที่ได้เล่นลูกตั้งเตะนะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นนะครับลิเวอร์พูลไม่แพ้อาร์เซน่อลที่สนามแอนฟิลด์มา สิบสี่ เกมแล้วนะครับ โดยชนะ เจ็ด เกมและเสมอ เจ็ด เกมลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซน่อลที่สนามแอนฟิลด์ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง นอกจากนั้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังมักโชว์ฟอร์มได้ดีเมื่อลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์นะครับ สามารถเก็บคะแนนได้มากถึง สี่สิบสี่ คะแนนจาก สิบเจ็ด เกม โดยชนะ สิบสี่ เกมและแพ้แค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงประตูอาร์เซน่อลได้มากที่สุดนะครับ โดยยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู นอกจากนั้นแล้วในซีซั่นนี้ซาลาห์ยังมีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับลิเวอร์พูลมากถึง สี่สิบหก ประตูอีกด้วยนะครับ ส่วนภาพกราฟิกที่เพื่อนๆทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นตำแหน่งที่ซาลาห์ยิงประตูและทำแอสซิสต์สำเร็จในรายการพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับผม เรื่องที่แปดนะครับ ออปต้านะครับ คาดการณ์ว่าเกมคืนนี้อาร์เซน่อลน่าจะลงเล่นด้วยแผน สี่ สาม สาม นะครับ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซน่อลน่าจะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูลาย่านะครับ กองหลังประกอบไปด้วยทิมเบอร์ ซาลิบา คิวิออ ลูอิส สเกลี่นะครับ กองกลางประกอบไปด้วยโอเดกาด ปาเต และไลส์นะครับ ส่วนกองหน้าประกอบไปด้วยซาก้า เมอริโน และมาตินิลี่นะครับ ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นนะครับ ออปต้านะครับ คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะลงเล่นด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในเกมคืนนี้นะครับ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลน่าจะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอลิซงนะครับ กองหลังประกอบไปด้วยแบดลีย์ ควันซ่า ฟานไดและโรเบอร์สันนะครับ กองกลางประกอบไปด้วยซาร่า กาเฟนแบร์โซบอสไล กักโป และเคอร์ติสโจนะครับ ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นดิโอโกโชตานะครับผม เรื่องต่อมานะครับ เรื่องที่สิบนะครับ ผู้ตัดสินหลักในสนามนะครับของเกมคืนนี้ก็คือแอนโทนีเทเลอร์นะครับ โดยเกมคืนนี้จะเป็นเกมที่ หกสิบหก ที่เทเลอร์ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เทเลอร์เคยทำหน้าที่ตัดสินเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งกับอาร์เซน่อลมาแล้วทั้งหมด สี่ เกมนะครับ ส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือพอลเทียนี่นะครับผม และเรื่องที่ สิบเอ็ด นะครับ ออปต้านะครับทำนายผลการแข่งขันเกมคืนนี้ไว้ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะอาร์เซน่อล สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเสมออาร์เซน่อล ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสแพ้อาร์เซน่อล ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนบูสกอร์นะครับทำนายผลการแข่งขันของเกมคืนนี้ไว้ว่าลิเวอร์พูลจะเฉือนเอาชนะอาร์เซน่อลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับอาร์เซน่อลช่วงคืนนี้นะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้ของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กันนะครับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไว้ว่าแม้ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว แต่เกมคืนนี้ลิเวอร์พูลก็จำเป็นต้องชนะอาร์เซน่อลให้ได้ ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองและพัฒนาต่อไป เกมคืนนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเกมที่นะครับที่เป็นบททดสอบที่ท้าทายของลิเวอร์พูลนะครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้จะเป็นแรงผลักดันให้ลิเวอร์พูลทำผลงานในแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าให้ดีขึ้น เขามองว่าชล็อตนะครับเป็นผู้จัดการทีมที่ฉลาดมาก หลังไม่เปลี่ยนแปลงแท็กติกการเล่นของทีมลิเวอร์พูลจากยุคของเยอร์เกนคล็อปมากเกินไปนะครับชล็อตแค่ต้องการให้ลูกทีมเล่นกับบอลนะครับด้วยความใจเย็นและอดทนกับการครองบอลมากขึ้นกว่ายุคเยอร์เกนคล็อปที่มักเล่นเกมบุกด้วยความรวดเร็วนะครับ บทบาทของเขาในซีซั่นนี้นะครับมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ต้องรับผิดชอบในบทบาทกองกลางหมายเลขหกอีกต่อไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับแม็กก้ายืนยันว่าเขาพร้อมลงเล่นทุกตำแหน่งให้กับทีมลิเวอร์พูลเสมอ ส่วนเคล็ดลับความสำเร็จของเขานะครับแม็กก้ามองว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเขาก็คือการได้เพื่อนร่วมทีมคอยช่วยเหลือ ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมคอยช่วยเหลือ เขาก็คงไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ฟุตบอลโลก และแชมป์โคปาอเมริกานะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์นะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ของซาร่ากันนะครับ หลังล่าสุดนะครับซาร่าได้ให้ทางสื่อฝรั่งเศสสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับซาร่าเลือกเมสซี่เป็นนักเตะถนัดเท้าซ้ายที่เก่งที่สุดและเก่งกว่าเขานะครับ เรื่องที่สองนะครับซาร่ายอมรับว่าเขานั้นรู้สึกประหลาดใจมาก เพราะไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าอาร์เน่อ ชล็อตจะพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสำเร็จได้เร็วขนาดนี้นะครับ และเขาก็เชื่อว่าคนอื่นก็คงประหลาดใจเหมือนเขาเช่นกันนะครับ ช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาอาร์เน่อ ชล็อตได้พูดคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว และขอให้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเตะคนอื่นๆภายในทีม ซึ่งเขานะครับก็ตอบกลับชล็อตกลับไปว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดไม่ต้องกังวล เขาพร้อมทำเต็มที่เพื่อทีมลิเวอร์พูลเสมอ นอกจากนั้นแล้วนะครับชล็อตยังชี้แจงสิ่งที่คาดหวังจากตัวเขาอีกด้วยนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ซาลาห์ยอมรับว่าโอกาสที่เขาจะได้รับรางวัลบัลลงดอร์นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาอีกแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังคงหวังไว้ว่าสักวันหนึ่งนะครับ เขาจะได้รับรางวัลนี้นะครับ เพื่อบุคคลที่เขารักนะครับ เขามองว่าเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขานั้นประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ทั้งๆที่ตอนนี้เขาอายุแค่ สามสิบสอง ปีเท่านั้น ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร บางครั้งซีซั่นหน้าอาจเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็ได้ พวกเขานะครับต้องการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก ต้องการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่น และต้องการพาอียิปต์ไปเล่นฟุตบอลโลกให้ได้ เขายังคงเป็นนักเตะที่มีความทะเยอทะยานและอยากคว้าทุกแชมป์อยู่นะครับ และเรื่องที่สี่นะครับ ซาร่ายอมรับว่าเขาไม่สนิทกับมาเน่นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมาเน่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ แต่เขาและมาเน่ก็พยายามเป็นมืออาชีพจนถึงวินาทีสุดท้ายที่เลิกทำงานร่วมกันนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เขามองว่าความตึงเครียดระหว่างเขาและมาเน่นั้นไม่ได้มีผลกระทบต่อทีมลิเวอร์พูลแต่อย่างใด เรื่องแบบนี้นะครับถือเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับทุกทีม มาเน่ก็ชอบการแข่งขันเช่นกัน แม้นอกสนามเขาและมาเน่จะไม่สนิทกันนะครับ แต่เขาและมาเน่ต่างเคารพซึ่งกันและกันเสมอนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของซาลาห์นะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เริ่มมาที่แหล่งข่าวที่หนึ่งก็คือเอียนดอยครับ ล่าสุดนะครับ เอียนดอยนักข่าวสายหงส์จากลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ออกมารายงานว่าแม้ในช่วงไม่กี่ซีซั่นที่ผ่านมาเจเรมี่ฟิมปงจะเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กมากขึ้นนะครับ แต่ฟิมปงก็ลงก็ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาด้วยเช่นกันนะครับ โดยลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกม นอกจากนั้นแล้วนะครับ เอียนดอยยังออกมาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลและแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับที่ชอบเคอร์เคสว่าในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งอันดับที่หนึ่งที่มีโอกาสได้ตัวมิลอสเคอร์เคสไปร่วมทีมมากที่สุด โดยคาดว่าค่าตัวของเคอร์เคสมีค่าตัวขั้นต่ำประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับผม และแหล่งข่าวที่สองก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ล่าสุดนะครับโรมาโน่ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องตลาดนักเตะอีกครั้งนะครับผ่านทางช่องแอปแดงของเขานะครับโดยออกมาพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลไว้สองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับโรมาโน่ยืนยันว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้นักเตะที่เคยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับ Here we go นะครับหลังอาร์เซนอลยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาซูบิเมนดี้จำนวนห้าสิบล้านปอนด์นะครับ และเรื่องที่สองนะครับโรมาโน่ยืนยันว่าทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลต่างสนใจซื้อจอร์เรล ฮาโต้กองหลังดาวรุ่งของทีมอาแจ็คอยู่จริงในเวลานี้นะครับทั้งสองสโมสรนะครับต่างเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของฮาโต้อย่างใกล้ชิดอยู่ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นนะครับเชลซีลิเวอร์พูลและและอาร์เซนอลนะครับก็กำลังเฝ้ารอคำตอบสุดท้ายของดีน เฮาเซ่นกองหลังบอร์นมัธอยู่ด้วยเช่นกันว่าเฮาเซ่นจะตัดสินใจอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเกิดเชลซีและลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าตัวเฮาเซ่นมาร่วมทีมได้เชลซีลิเวอร์พูลก็อาจหันหน้าไปซื้อจอร์เรล ฮาโต้ที่อยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ตัวเองสนใจแทนเฮาเซ่นนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลลงแข่งกับอาร์เซนอลในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผม บ๊ายบายครับ